ห้ามใช้มือนะห้ามใช้ปากได้ใช้ปากก็ได้ใช้ศอกก็ได้ห้ามใช้มือ เอาแล้วเยอะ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  ก็ได้แล้วได้แล้วใช่หล่นไม่เป็นไรเพราะว่าน้องตัวเล็กเราอนุโลมให้ เอาจะมอบรางวัลให้เด็กๆเลยค่ะมอบรางวัลให้เด็กเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญ มิส
11-20 มกราคม 2566 ที่ร้าน5ดาวทุกสาขาทั่วประเทศ
ให้กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปีนี้เกิดขึ้นได้นะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านเสียงดังๆหน่อยค่ะ ค่ะท่านนายกมีอะไรจะกล่าวกับ แขกผู้มีเกียรติไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็เนื่องในวันเด็กนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆบริษัททุกๆห้างร้านทุกๆหน่วยงานเลยนะคะและก็ ทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ให้เด็กๆมอบให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะคะทางอบต.ศาลายาค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในสำนักงานคือกอง สำนักงานนะคะทุกๆท่านนะคะท่านปลัดท่านรองปลัดแล้วก็หัวหน้ากองทุกกองน้องๆทุกท่านนะคะที่ได้ช่วยกันให้งานวันนี้นะคะสำเร็จและขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะอบต.ศาลายานะคะจนมีวันนี้ให้เด็กๆของเราทุกคนนะคะได้รับ ความสุขกันนะคะในวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกอีกสักครั้งค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันไหมคะ ค่ะเชิญค่ะเรียบร้อยนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงนะคะของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
รักได้ปะ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่ครมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo ให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
อันนี้จบไปแล้วนะครับ
จบการแสดงแล้ว
ก็ เรียนเชิญท่านรองมอบ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปร่วมกันกับน้องๆนะครับ
ค่ะ แล้วเด็กๆอย่าเพิ่งลงนะคะเพราะมีอีกรางวัลหนึ่งนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซองลูกซอง <laughs> รออยู่รอซองหล่น ส้ม
น้องที่จะเต้นอีกชุดหนึ่งมีนะคะเตรียมตัวนะคะเตรียมตัว
ค่ะรับของแล้วอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะเราจะร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการแสดงออกนะ
พี่คะแบ่งเป็นสองชุดดีกว่าค่ะพี่เต็มเวทีแล้วค่ะเงินเราของรางวัลเราเยอะค่ะลูก
แต่งสวยไหมคะโชว์กล้องหน่อยพี่จะไปลงโปรโมทมูลนิธิหลวงตาน้อย
แป๊บนึงลูกได้เต้นได้เต้นได้เต้นทุกคน
อันนี้ใช้ตะขออยู่ในกล่องไฟเยอะนะ
เด็กๆอย่าเพิ่งลงนะคะ
น้องๆด้วยนะครับ น้องพระเนตรพ้นแสงนะครับแม่รออยู่ข้างเวทีนะครับ
น้อง พระเนตรพลแสง น้องแตงโม เด็กผู้ชายที่
เอาไปวัยรุ่นวัยรุ่นฟันน้ำนมเอาขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวน้องๆเชิญใครมอบคะ เอาของมาลูกเอาของมันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ครับผมก็น้องๆนะครับที่แสดงความสามารถในวันนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของการแสดงความสามารถเราขอหยุดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเป็นการแสดงของ ใช่ครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการแสดงของชุด โรงเรียน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลยา
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
พร้อมยังคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับผมต่อไปก็จะเป็นการแสดงของ น้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอดมันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงเนี่ยคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนานหรือปลาทองโกปากซอยบ้านเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ค่ะ ค่ะซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะก็มีด้วยกันอยู่2ศูนย์นะคะศูนย์แรกนะคะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลายานะคะ
ครับผม
ตั้งอยู่หมู่ที่5ตำบลศาลายาค่ะ
ศูนย์ที่2นะครับก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวัดสุวรรณนะครับตั้งอยู่
ค่ะ
หมู่ที่1
ค่ะเรียบร้อยยังคะ กองเชียร์เรียบร้อยยังคะ
ทิพวรรณขำอาจค่ะในนามคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ในวันนี้ดิฉันขอกราบเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานโดยสรุปดังนี้ ด้วยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชนเพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพเพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลศาลายาได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนจึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริงกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ตระหนักในสิทธิหน้าที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีพัฒนาการเต็มศักยภาพทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และห่างไกลยาเสพติด 3. เพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน 4. เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ สำหรับกิจกรรมในวันนี้จัดให้มีการแสดงของเด็กนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลายา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวัดสุวรรณ โรงเรียนอนุบาลเอื้อเพชร และกิจกรรมซุ้มเกมต่างๆอาทิ ซุ้มตุ๊กตาระบายสี ซุ้มปิงปองพาโชคซุ้มปลากระป๋องซุ้มอาหารให้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน ณัชชา ชิดชู รอง ภริยาท่านรัฐศาสตร์ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายที่เคารพรักยิ่ง ท่านทิพวรรณขำอาจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น ท่านวิรัตจำปานิน ประธานจิตอาสาภาคประชาชน จังหวัดนครปฐม ท่านผู้ปกครองและลูกๆที่รักทุกท่านครับ กับผมนายกองโทดร.กิตวิชัย ชัยพรศิริ นายอำเภอพุทธมณฑล รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากท่านทิพวรรณขำอาจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ในวันนี้ ด้วยความที่ท่านทิพวรรณขำอาจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา พร้อมคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กนะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในภายภาคหน้า และที่สำคัญนะครับ การขับเคลื่อนการดำเนินการเกี่ยวกับเด็กนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี ด้วยตระหนักว่า เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์อันมีค่า เป็นความหวังต่อการนำพาประเทศสู่อนาคต เด็กทุกคน จะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตน ในการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนทักษะ ความรู้ความสามารถ แสวงหาประสบการณ์ที่หลากหลายตามที่ตนถนัด และสนใจอยู่เสมอ รวมทั้งมุ่งหวังให้เด็กทุกคน มีระเบียบมีวินัย มีความรับผิดชอบเคารพและเชื่อฟังคำสอนของบิดามารดา ครูอาจารย์ ปฏิบัติตามกฎกติกาทางสังคม มีความโอบอ้อมอารีช่วยเหลือสังคมในทุกโอกาส ซึ่ง มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็ง สมบูรณ์ มีพลังกายพลังใจ พลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และสำลิดผล ในสิ่งที่มุ่งหมายทุกประการโดยทั่วกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี การจัดงานในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทิพวรรณขำอาจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายาพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา รวมทั้งท่านปลัดอบต.ศาลายาข้าราชการผอ.สำนักนะครับผอ.ส่วน หัวหน้าฝ่ายและข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับจัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นรวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งหลายก็ขออนุญาตกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้พร้อมครอบครัว มีความ ร่ำรวยรุ่งเรืองแข็งแรงอายุยืนถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยอันมีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขออนุญาตเป็นประธานในพิธีเปิด งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ขององค์การบริหารส่วนตำบลศาลายาณบัดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอ5รางวัลนะคะ ครบยังคะ อ้าวจักรยาน5คันนะคะสนับสนุนโดยร้านเจไบสาย4นะคะค่ะ ค่ะค่ะคันแรกนะคะ
ค่ะคันแรกนะคะ หยิบ
คันนี้ค่ะ เริ่มจากทางไหน
คันแรกเลยนะคะ
คันนี้นะคะ
ค่ะหยิบเบอร์ขึ้นมาดูได้เลยนะคะเบอร์แรกนะคะ0653ค่ะ0653ค่ะใครมีเลขนี้เดินขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะยกมือก็ได้ค่ะ
นะคะ ค่ะ
มีไหมคะ ช่วยยกมือด้วยค่
0653ค่ะ
ถ้าไม่มีเราจะนับนะครับ
เราจะนับ
เป็นนับ1 ถึง 10ถ้าไม่มาเราก็จะยกเลิกไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ้ยทันจิโร่
สวัสดีค่ะ
4 5 6 7 8 9 10ค่ะเราจะประกาศลำดับต่อไปแล้วนะคะ460ค่ะ460ค่ะ ค่ะเลขต่อไปนะคะ482ค่ะ482ค่ะ
ตรงนี้ลูกมานี่ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้เหรอ
มีใครถือเลข482ไหมคะยกมือได้นะคะถ้าเกิดอยู่ด้านหลังนะคะ482
ใช่ค่ะ
นะครับจักรยานที่ได้รับสนับสนุนมาจากร้าน J Bike สาย4นะครับเป็นจักรยานเก่าญี่ปุ่นนะเป็นเก่าญี่ปุ่นราคาคันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 2,500 นะครับ
ค่ะ
อาจจะตกใจเอ๊ะทำไมมันเป็นจักรยานเก่า